สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคแพร่ แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ วันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่ชุมชนบ้านไทยลื้อ ตำบลบ้านถิ่นนะคะ จังหวัดแพร่ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำไปรู้จักกับวัฒนธรรมประวัติและความเป็นมาของหมู่บ้านไทยลื้อกันนะคะ เชิญรับชมรับฟังเลยค่ะ
อ้าวเจริญพรลูกหลาน อาฉันหลวงพ่อพระครูพิจิตรธรรมพรเจ้าวาดวัดพระธาตุถิ่นแถนหลวง หมู่บ้านถิ่นไทยลื้อเมืองแพร่ ก็มีความยินดีที่ลูกหลานอยากจะทราบความเป็นมาของ บ้านถิ่นไทยลื้อ บ้านถิ่นไทยลื้อ ฉันมาอยู่นี่24 ปีส่วนมากฉันจะไปดูสังเกตวิถีชีวิตเขา นะแต่ก่อนนี้เขาก็ถือว่าเขาเป็นเผ่าโบราณเขาก็อายอ่ะพวกบ้านถิ่นพวกบ้านดงอ่ะเขาจะพูด ลื้อก็คือพวกอยู่ใกล้จีนมันพูดภาษาเนอเนอเป็นภาษาไทยเหนือแต่มันเนอเนอเขาเรียกว่ากลุ่มไทยลื้อนะ ถ้าไทยใหญ่มันก็พูดอีกอย่างหนึ่งพูดแบบจีนห่อนะ ไทยเขินก็พูดเนอนิดนึงก็พวกเชียงตุง นะ ไทยลื้อก็ตั้งแต่12 ปันนาเชียงรุ้งมาถึง เมืองต่างๆล่องมาจนถึงเชียงรายไทยลื้อ ลื้ออีกพวกหนึ่งก็ที่รัชกาลที่หนึ่งที่อพยพมาตอนนั้นนะก็ลื้อพวกยองไปอยู่ลำพูน ลื้อเขินลื้อยองบางทีก็ไปอยู่เชียงใหม่ ปรับภาษาพูดกลายเป็นภาษาเชียงใหม่สำเนียงเชียงใหม่อันนั้นก็คือพวก ที่เขาสืบสายมาจากไทยลื้อ เชียงรุ้ง ทีนี้วิถีชีวิตเขาฉันก็เห็นเอ๊ะแต่ละหมู่บ้านเขามีไห ทีนี้วัฒนธรรมลื้อนี่ถ้าต้นฉบับเขาจะใช้สีดำเป็นสัญลักษณ์นะ ผู้ชายผู้หญิงผ้าสีดำ เป็นผ้าสีดำสัญลักษณ์เสื้อเขาก็เสื้อแบบแอลลอย คือว่าเขาจะนุ่งผ้าถุงสีดำแล้วก็ใช้สายหั่งหรือเข็มขัดเงินโชว์ แล้วก็แอลลอยก็เห็นแอวเห็นกล้ามเห็นเนื้อส่วนเอวกับใต้นะ ก็ใส่มัดจอนหูหรือว่าตุ้มหูเก้าผม นะเก้าผม แต่บางลักษณะ คนแก่อาจจะไม่เคียนหัว อาจจะเก้าแต่ผมผู้หญิงอาจจะเคียนหัวอย่างนี้ อันนี้นะลักษณะเขาเอาแต่ลักษณะอื่นก็สังเกตได้อาหารการกินที่มันแปลกไปจาก ท้องถิ่นอื่น เช่นนอโอ นอถั่วเน่าแผ่น อะไรหลายๆอย่างที่เป็นอาหารดั้งเดิมอันนี้อาหารนี่ถือว่าเป็นอาหารพันปีอ่ะเพราะคนเผ่าพวกนี้นะจะสังเกตพระพุทธรูปองค์หนึ่งเนี่ยเป็นพระพุทธรูปของ มหาเทวีราชินีแห่งลื้อแห่งเชียงรุ่งเชียงตุงอ่ะ500-600 ปีเนี่ย อันนี้สร้างโดยมหาเทวีรูปร่างผอมผู้หญิงลื้อนี่จะไม่อ้วน พวกนี้เขาจะไม่ค่อยกินมันอ่ะเขาจะกินอาหารแบบเจเจพวกเผ่านี้ไม่ค่อยอ้วนมีแต่คนผอม นะดูพระพุทธรูปองค์นี้นะ บ้านช่องห้องหอเครื่องแต่งกายภาษาพูดอาหารการกินวัฒนธรรมถูกกลืนเยอะ เพิ่งจะมารื้อฟื้นตอนที่สร้างพระธาตุเนี่ยปี 2539 ครบ 200 ปี ของการอพยพจึงก็มาสร้างพระธาตุเนี่ยก็มาฟื้นกันเครื่องแต่งกายภาษาพูด นะ ในที่สุดก็ทางราชการคืออะไร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มาจัดตั้งเป็นหมู่บ้านการท่องเที่ยว ของจังหวัด เป็นแหล่งการท่องเที่ยวก็รื้อฟื้นกันอยู่ มีประเพณีการแห่พระขบวนไทยลื้อโลกนะ ในเดือนเมษาประมาณวันที่11 เมษา